สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ไม่อยากจะใช้คำว่าควันหลงนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ไฟมันยังไหม้อยู่นะ <laughs> เหมือนไฟไหม้ลามทุ่งนานะครับ มันจะไปถึงกระท่อมเถียงนาใครก็ยังไม่รู้ครับตอนนี้ ถ้าไม่รีบดับไฟเนี่ย นะครับ มันจะไหม้หมดทุ่งนะฮะ <laughs> การแข่งขันเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายจะว่าเมื่อคืนก็ไม่ใช่นะเตะกันตอนบ่ายสามทีมชาติไทยของเราสามารถเสมอทีมชาติมาเลเซียไปได้นะครับ1-1นะครับ ก็ทำคลิปน้อยหน่อยครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับแข่งเสร็จก็ทำคลิปคลิปหนึ่งตามสายตาที่มองเห็นนะครับ ด้วยใจที่ปกตินะครับผมไม่มีขึ้นมีลงหรอก ที่ผ่านมานะครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไทยโดยเฉพาะทีมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับโดยโค้ชมาซาดะอิชิ สร้างผลงานมาได้นะครับท่ามกลางกระแสคล้ายๆกันกับชุดนี้แหละครับ กระแสของทีมชาติไทยชุดใหญ่คล้ายคลึงกับชุด U19 บูล็อกชุดนี้แหละ ก็คือมี เพื่อนๆในหลายคนนะครับ ที่เป็นแฟนบอลไทยเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยนิยมชมชอบสไตล์การเล่น นะครับแต่ก็สามารถ เก็บสกอร์นะครับมาจากทัวร์นาเมนต์ต่างๆแมตช์ต่างๆมาได้ทำให้ ทีมชาติไทยเรายกระดับขึ้นมาในระดับหนึ่งเลย นะครับ ภาพต่างๆที่เรากำลังพูดคุยกันในวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นภาพเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นนะฮะกระแสต่างๆความชอบนะฮะเป็นลักษณะ entertain ในการดู นะครับผมไม่แปลกใจครับที่หลายๆคนเนี่ยหันไปดูบอลยุโรป หันไปดูบอลต่างประเทศเพราะว่ามันจะมีการเล่นที่ค่อนข้างจะ entertain มีความมัน มีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่เป็นรายละเอียดนะ ให้เพื่อนๆได้ดูเกี่ยวกับพัฒนาการฟุตบอลในโลกนี้นะครับ แต่ผมนะครับจุดยืนของช่องจริงๆของผมเนี่ย ก็คือการโฟกัสนะฮะสำหรับวงการฟุตบอลไทย โดยเฉพาะนะครับมีความรักความห่วงใยในความเจริญก้าวหน้าต่างๆในวงการฟุตบอลไทยนะครับในฐานะครอบครัวฟุตบอลนะครับซึ่งเป็น แกนหลักหนึ่งนะครับในระบบ Japan V ก็คือการเป็นครอบครัวฟุตบอลนะครับครอบครัวฟุตบอลเนี่ยนะฮะสามารถ ทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย นะครับเกิดพลังขึ้นมาสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนแถวหน้าของเอเชีย และในวันนี้ก็สามารถไปอยู่ในระดับต้นๆของโลกได้นะครับใน top 20นะครับ top 20 ต้นๆอันนี้เองครับเป็นสิ่งปรากฏการณ์ที่เราพยายามจะศึกษานะครับและสิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือความเป็นฟุตบอลไทยครับ หรือบางคนเข้าใจในคำว่า DNA ช้างศึก ก็คือฟุตบอลไทยเรานี่แหละครับ ที่ผมคิดว่าไม่เหมือนใครนะในย่านอาเซียน อย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วแหละครับว่า ผมมองดูแล้วครับทัวร์นาเมนต์นี้ U19 ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่อินโดนีเซียในครั้งนี้ที่สุราบายาเนี่ย ผมคิดว่ามีทีมชาติไทยเพียงทีมเดียวครับ ที่จะสามารถต่อกรกับทีมออสเตรเลียได้อย่างเป็นระบบ นะครับคำว่าระบบไม่ใช่ระบบเทคนิคฟุตบอลนะครับ พูดถึงกระดูกบอลที่จะเจอกันเนี่ย กระดูกที่จะเจอกับออสเตรเลียมีเฉพาะทีม U19 ทีมนี้ทีมเดียวครับ คือบลูล็อก ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียกับทีมชาติมาเลเนี่ย ผมดูไฮไลท์การแข่งขันนะครับผมไล่ดูแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ไม่ทำคลิป 14 ชั่วโมงเนี่ยผมนั่งดูไฮไลท์นะฮะ อินโดนีเซียเนี่ยเขาเล่น ในระบบของเขานั่นแหละครับ เป็น way เดียวกันกับทีมชาติชุดใหญ่ของเขา และเขาเสริมตัวผู้เล่นที่เป็นชาวเนเธอร์แลนด์เข้ามานะครับเพื่อความสำเร็จในระยะนี้ของเขา แต่อินโดนีเซียก็ยังคืออินโดนีเซียครับ การจบสกอร์การทำประตูได้ก็ไม่ใช่ว่ามากมายอะไรในรอบแรก ยังเป็นรองมาเลเซียครับ ส่วนมาเลเซียเองเนี่ย แน่นอนครับพัฒนาการฟุตบอลของเขาใน U19 ชุดนี้เนี่ยน่าจับตามองอย่างยิ่ง ถ้ากระดูกเขาแข็งขึ้นหรือต่อยอดขึ้นไปได้อีกเนี่ยก็น่ากลัวในอนาคต สไตล์การเล่นของเขาเป็นสไตล์ยุโรปครับ เป็นสไตล์คล้ายทีมชาติสเปนนะ เล่นได้คล้ายสเปน เล่นได้คล้ายฝรั่งเศส มีการแทงบอลมีการบิวนี่มีการ ทุกอย่างนะครับในฟุตบอลสมัยใหม่ นะครับ ถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับทีมชาติ U16 ของเราในชุดที่ผ่านมาที่มีปรเมศเนี่ย ในชุดของเซอร์เด็ดเนี่ย เจเด็ดมีลาภเนี่ย ผมคิดว่ามันมีความแตกต่างนะ ถึงสไตล์การเล่นมาเลกับทีม U16 เราจะคล้ายคลึงกัน แม้กระทั่งกับทีมสุวรรณภูมิเนี่ย ข้อแตกต่างคืออะไรรู้ไหมครับ ข้อแตกต่างคือ DNA ช้างศึกครับ กระดูกครับ กระดูกที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด จะเห็นได้ว่าทีมชาติมาเลเซียนี่ไม่มีตัวโดดเด่นนะ ที่จะขับเคลื่อนระบบนี้นะระบบที่บอกว่าหลายๆคนว่าเป็นระบบฟุตบอลคล้ายๆสเปนคล้ายๆฟุตบอลยุคใหม่ที่ได้แชมป์ยุโรปมาครั้งนี้เนี่ย ระบบที่กำลังนิยมในพศ 2024 เนี่ยในการเล่นนะถือว่าเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ใครเข้าใจถือว่าอยู่ในเทรนด์ อยู่ในกระแส ใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ถือว่าตกกระแส ที่จริงมันไม่ใช่ครับ ฟุตบอลบนโลกใบนี้มันมีหลายสไตล์ Japan Way ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาไม่ยึดติดนะ ถ้าเราเชียร์ Japan Way ความแตกต่างระหว่างมาเลเซียชุด U19 กับนะครับทีมชาติไทยชุด U16 ของเราเนี่ย ที่เราได้รองแชมป์เนี่ย ที่ผ่านมาของเจเด็ดมีลาภเนี่ย มันแตกต่างกันตรงว่าตัวผู้เล่นครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นได้ตามระบบคล้ายๆกันมีการแทงบอลแต่ของเรามีการกระชากลากเลื้อย ที่ดุดันมากกว่า ตัวผู้เล่นของเราหัวใจช้างศึกของเราดีเดเราเนี่ยเป็นนักรบมากกว่าครับ และเรายังมีชั้นเชิงมากกว่ามาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยเขาเล่นใน U19 เนี่ยเขาเล่นตามระบบได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้ดีครับ แต่ผมดูกระดูกบอลเขายังไม่ถึงครับ ที่จะไปเจอกับออสเตรเลียเนี่ย เพราะออสเตรเลียเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างไซส์ใหญ่เป็นยุโรปเขามีระบบการเล่นในระดับโลกมานานแล้ว และระดับโลกของเขาก็อยู่อันดับสูงกว่าเรามาก ออสเตรเลียอันดับ 4 ของเอเชียครับ อยู่สูงมากๆครับ ดังนั้นน่ะพื้นฐานฟุตบอลในประเทศเขาจึงมีระดับที่สูงกว่าเรา แต่อย่าลืมนะครับเขายังเป็นรองญี่ปุ่นอยู่เยอะครับออสเตรเลียเนี่ยทำไมล่ะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำในโค้ช อิชิอิในชุดใหญ่ของเราเนี่ย เรากำลังก้าวตามหลังญี่ปุ่น นะครับ ผมบอกเลยครับว่าฟุตบอลบนโลกใบนี้มันมีหลายระบบ ญี่ปุ่นเองเขาก็ยอมรับความหลากหลายในการเล่น นะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดในคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่ควันหลง นะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กำลังเผากำลังไหม้กันเลยแหละครับ ตอนนี้เนี่ยคุกรุ่นกันเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร นะครับ มันต้องคุยกัน ทีมชาติมาเลเซียที่เจอกับเราเมื่อวานนี้เนี่ยเขาเล่นตามระบบได้เยี่ยม ผมไม่ได้บอกว่าเล่นไม่ดีนะมาเล แต่ผมใช้คำพูดสั้นๆให้เราเข้าใจได้ง่ายทันทีคือกระดูกบอลเขายังสู้เราไม่ได้ครับ กระดูกบอลมาเลเซียเมื่อวานเนี่ยที่เจอกับบูล็อกเนี่ยยังสู้บูล็อก U19 เรายังไม่ได้ กระดูกบอลเราดีกว่า DNA ช้างศึกของเราเหนือกว่า และสิ่งนี้แหละครับที่ผมอธิบายยากเนี่ย ทำให้ทีมชาติไทยชุด U19 เราเนี่ยมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะชนกับออสเตรเลีย ในวันที่ 27 เนี่ยมากกว่าทีมใดๆในย่านอาเซียนแม้กระทั่งอินโดนีเซียเจ้าภาพ เพราะผมดูไฮไลท์มาหมดแล้วครับ นี่คือความจริงครับ แมตช์วันที่ 27 เนี่ยที่จริงน่าจะเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศด้วยซ้ำไป แต่สิ่งใดก็ตามแต่ที่อินโดนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนตัวผู้เล่นเนเธอร์แลนด์ไม่ว่าจะเป็นการจัดตารางแข่งขันที่ค่อนข้างจะอัปยศนะผมพูดเลย ในการแข่งขันครั้งนี้นะ ไม่ว่าการเวลาการแข่งขันสนามที่ไม่ค่อยมีไฟ ทีมที่อยู่แต่ละสายแต่ละสายก็ไม่เหมือนกันมีสายอ่อนสายแข็ง นะครับ สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อินโดนีเซียจะทำเนี่ย แต่อย่างไรอย่างไรผมดูฟอร์มแล้วเนี่ย ที่ได้ก็เพราะตัวโอนผู้เล่นและความดุดันความปรารถนาชัยชนะเท่านั้นครับ แต่ในเรื่องชั้นเชิงฟุตบอลหรือกระดูกบอลเนี่ย จะมาเทียบกับทีมชาติไทยเรายังไม่ได้ครับ มาเลเซียเนี่ยเขาหลายๆคนชื่นชอบผมก็ชื่นชมนะ ในคลิปแรกๆท่านจะเห็นว่าผมชื่นชม ทีมมาเลเซียนะ แล้วก็ผมตำหนิทีมชาติไทยในระบบเล่นที่ค่อนข้างจะ ล้าหลัง แต่ในสิ่งที่ผมตำหนิเนี่ย ถ้าเกิดทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเล่นได้ดี และค่อยๆเฉลยบางสิ่งบางอย่างให้ผมทราบ ผมก็พร้อมจะยอมรับครับและแน่นอนครับผมเป็นคนไทยผมก็ต้องรักช้างศึก ในเมื่อตอนนี้ผมเห็นแล้วครับว่า U19 บูล็อกนี่กำลังคิดอะไร นะครับทีมสตาฟทีมงานนะผู้จัดการทีมเขากำลังคิดอะไรเนี่ย การแข่งขันกับมาเลเมื่อวานนี้มันทำให้ผมรู้แล้วครับ ว่าทีมชาติไทยชุด U19 ชุดนี้เนี่ย ที่เขากำลังคิดเนี่ยเขากำลังคิดอะไร นะครับ ผมเข้าใจแล้ว ระบบที่ U19 บูล็อกกำลังทำอยู่ตอนนี้ นู่นแหละครับเป็นฟุตบอลในยุคเก่าตั้งแต่ยุคป๋าอำนาจเฉลิมชวลิต เป็นยุคที่คนรุ่นผมกำลังเตะบอลใหม่ๆนั่นแหละระบบนี้ผมเล่นมาตั้งแต่เด็ก นะครับ จะมีเซนเตอร์ตัวหนึ่งยืนกลาง แล้วก็มีแบ็ก2ตัว ที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าปีกครับ เขาเรียกว่าปีกซ้ายปีกขวาครับ ขึ้นสุดลงสุด ไอตัวที่ว่าเป็น วิงแบ็กเนี่ยจะไม่มี ระบบวิงแบ็กจะไม่มี อันนี้มันเป็นระบบฟุตบอลระบบที่ผมเคยเตะเหมือนกันเพราะผมคนยุคนั้น นะครับแล้วสิ่งที่บุรีรัมย์นะครับสร้างทีมบูล็อกทีมนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมดูปรัชญาแล้วนะ จะถามว่ามันสามารถต่อยอดไปถึงระดับทีมชาติได้ไหม ในด้าน DNA หัวใจนี้ได้ครับ และมันอาจจะเสริมแกร่งบางสิ่งบางอย่างในระบบของอิชิได้ด้วย ระบบนี้เราอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้ยกทีมชาติชุด U19 บูล็อกเราเนี่ยไปแข่งในฟุตบอลคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ เราไม่ได้ยกบูล็อกทีมนี้ไปแข่งกับชิงแชมป์เอเชียในระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ แต่ระบบนี้มันอาจจะสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆให้กับกระดูกบอลไทย ที่จะส่งต่อขึ้นไปในระบบต่อไป ถามว่าเขาสามารถต่อยอดไประบบการเตะแบบญี่ปุ่นได้ไหมในชุดใหญ่ได้ครับไม่ได้ขัดกันแต่ประการใดครับ ตอนนี้เสริมความแข็งแกร่งนะ ทำให้เด็กๆ U19 ของเราเนี่ย นะครับมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตำแหน่ง มีการบุกที่ดุดัน นะครับระบบนี้เนี่ยมันอาจจะขึ้นไปไม่ถึงระบบที่สามารถที่จะทำให้ทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับเอเชียได้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นพื้นฐานที่ดีอย่างหนึ่งนะ ในแง่มุมที่เราเสริมอะไรรู้ไหมครับเราเสริมกระดูกเราเสริม DNA ช้างศึกอยู่ในทีมนี้ ไม่ให้ DNA ช้างศึกของเราตกหล่นหายไป ความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับมาแต่รุ่นโน่นแล้วครับปาอำนาจ มาถึงยุคคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนมาถึงยุคซีโก้ ก่อนหน้าจะมาถึงยุคซีโก้เขาก็เล่นระบบนี้ครับ นี่มันสืบทอดเขาเรียกว่าบรรพชนช้างศึกเลยนะ นักเตะ U19 บูล็อกชุดนี้เล่นแบบบรรพชนครับเล่นแบบยุคเก่า นะครับยังคง DNA ช้างศึกไว้อย่างเต็มเปี่ยม นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ผมเริ่มเข้าใจแล้ว และในวันที่ 27 ที่ถึงนี้ในการพบกับออสเตรเลียเนี่ย ผมคิดว่ากระดูกเราถึงที่จะปะทะออสเตรเลียครับมันเหมือนคู่ชิงนะสำหรับผมนะ แต่ส่วนคู่อินโดกับมาเลผมว่าเป็นเรื่องเด็กๆไปเลย นะครับ แล้วมาเลเนี่ยอันตรายมากไปเจออินโดเนี่ยเจ้าภาพนะแน่นอนครับมาเลเป็นฟุตบอลลักษณะที่เล่นสวยงามผมบอกไว้เลยสวยงามมาก ผมยกนิ้วให้ไม่ใช่ผมไม่ชื่นชมนะมาเล แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขายังอายุน้อยกว่าเราปี2ปี มายืนเทียบกับทีมชาติไทยเวลาเล่นกันตัวเราใหญ่กว่าเราเหมือนเป็นพี่เขาอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ feel ผมความรู้สึกผมเนี่ยอายุทีมชาติไทยU19 บูล็อกชุดนี้เนี่ยมีอายุเสมอกันกับทีมชาติออสเตรเลียครับคือมันเหมือนบอลรุ่นเดียวกันน่ะที่ผมดูไฮไลท์มา แต่ส่วนมาเลเซียกับอินโดนีเซียเหมือนเป็นรุ่นน้องปี2ปีครับ ผมถึงบอกว่ากระดูกยังไม่ถึงที่เจอออสเตรเลียครับ นอกจากจะใช้วิธีของเจ้าภาพ บอลฉาบฉวย แต่ถ้าจะมาเล่นมาเลจะมากดออสเตรเลียเหมือนกับกดบรูไนเหมือนกับกดทีมชาติสิงคโปร์ถล่มทลายนะทำไม่ได้ครับ ฟุตบอลในระดับออสเตรเลียเนี่ย นะครับจะให้ทีมชาติมาเลมาทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ แต่ออสเตรเลียเนี่ยจะมีปัญหาครับถ้าเจอบูล็อกU19 ทีมนี้เพราะว่ากระดูกมันใกล้เคียงกัน นะครับผมพูดตรงนั้นมากกว่าจะสวยงามไม่สวยงามผมไม่รู้ครับ แต่วันที่27เนี่ยไทยเจอกับออสเตรเลียเหมือนคู่ชิงเลย ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพแน่นอนครับมาเลเซียเนี่ยเล่นฉาบฉวย คำว่าเล่นฉาบฉวยถ้าไปตีหัวอินโดเข้าไปเนี่ย แน่นอนครับอินโดเขาเล่นหนักแน่ ก็เป็นน่าเป็นห่วงทีมชาติมาเลเหมือนกันว่าจะโดนอะไรบ้าง เพราะว่ามาเลก็จะไม่ยอมเหมือนกัน มาเลมาครั้งนี้เขาหวังแชมป์ครับเขาเป็นเต็งสองด้วย ในใจเขาคิดว่าเขาเหนืออินโดนะ แต่ศักดิ์ศรีเจ้าภาพอย่างอินโดก็จะไม่ยอมมาเลเหมือนกัน ใช้คำว่าตีหัวก็หมายความว่ามาเลจะยิงอินโดน่าจะยิงได้ก่อนด้วยนะครับไม่แน่นะไม่รู้ใครจะยิงก่อนนะคู่นี้นะ ถ้ามาเลไปยิงอินโดก่อนก็เหมือนไปแหย่รังแตนเลยครับ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วที่ส่งมาเลไป แข้งขาหักกับอินโดอะไม่รู้จะโดนอะไรอะ ผมมีความรู้สึกเช่นเดียวกันครับ แต่ในความรู้สึกผมนะสรุปภาษาชาวบ้านง่ายๆไม่ต้องฟังกันมากนะครับพูดตรงๆกัน เหมือนออสเตรเลียกับไทยเนี่ย นะครับอายุเท่ากันนะเป็นบอลอายุเท่ากัน แต่มาเลกับอินโดผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นบอลที่รุ่นน้องไปประมาณปี2ปี นี่คือสายตาผมถามว่าเล่นดีไหมระบบทีมไม่เกี่ยวนะ มาเลเล่นสวย นะครับ ส่วนอินโดนีเซียที่ผมดูไฮไลท์มาก็เล่นเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเขาเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติเข้ามา อาจจะดีขึ้นแข็งขึ้น ทีมชาติไทยของเราชูบูล็อกU19 เนี่ยอาจจะเล่นไม่สวย แต่ผมคิดว่ากระดูกถึงที่จะเจอกับออสเตรเลียครับเป็นทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้ที่เหมาะสมที่จะเจอกับออสเตรเลีย แม้ว่าเราจะชนะหรือแพ้นั้นผมไม่รู้นะ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับที่ตรงไปตรงมา แล้วอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับว่า ความหลากหลายของฟุตบอลนี่มันสำคัญ การที่ทีมชาติไทยชุดบูล็อกของเราเลือกใช้วิธีการเล่นนะครับแบบเก่า นะครับผมคิดว่าตอนยุคคุณปิยพงษ์พีอ่อนก็ยังมีอยู่นะยุคแรกๆของคุณปิยพงษ์ยังเล่นแบบนี้อยู่ ฟุตบอลแบบนี้มันเป็นฟุตบอลตอนผมเล่นอยู่ประมาณป.6 ม.1 ม.2 ครับที่ผมเตะฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนนะหลังสามครับ แบ็คตัวหนึ่งอ่ะคำว่าแบ็คของผมเนี่ยมันมีอยู่ตัวเดียวนะแบ็คเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ใครเล่นแบ็คนี่คือตัวเดียวครับ แล้วก็มีเพื่อนอีก2คน ส่วนที่เหลือที่เราเรียกว่าวิงแบ็คณวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปีกครับผมเล่นปีกซ้ายครับเมื่อก่อนเนี่ย ระบบนี้ผมเข้าใจครับ และตัวนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นปฏิปักษ์กับระบบ Japan Way ครับ เราอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้มีทีมชาติ U16 ทีมชาติ U17 ทีมชาติ U20 และทีมชาติชุดใหญ่ U23 เสมอกันไม่ใช่ครับ มันยังเป็นฟันเฟืองส่งต่อระบบขึ้นมา หลายคนเป็นห่วงเกี่ยวกับว่าระบบไม่เหมือนกันเลยทำให้ทีมชาติไทยรวนอันนั้นเข้าใจครับ แต่ว่าผมคิดว่านะ ในแต่ละระบบเนี่ยมันจะมีความเด่นบางสิ่งบางอย่างที่เสริมกระดูกให้กับนักเตะเราได้ทุกระบบแล้วครับ พอมาขึ้นมาถึงทีมชาติชุด U23 ชุดใหญ่เนี่ยผมคิดว่าอิชิสามารถปรับได้หรือว่าโค้ชชุดใหญ่สามารถปรับได้ ไม่แน่นะครับการเล่นในระบบอย่างที่โค้ชเปเรราหรือว่าบุรีรัมย์กำลังทำทีมบูล็อกชุดนี้เนี่ย อาจจะมีบางอย่างที่มันไปส่งเสริมทีมในระดับชาติชุดใหญ่ทีมชาติชุดใหญ่หรือระบบ Japan Way ให้แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฟิตนะครับการ เล่นที่แข็งแกร่งนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะดีก็ได้ นะครับเราอย่าเพิ่งไปพูดในแง่มุมนั้น และตอนนี้นะครับ มันอยู่ในทัวร์นาเมนต์ครับ น้องๆติดตาช้างศึกบนหน้าอก อยู่ในทัวร์นาเมนต์ครับ เรื่องอื่นเนี่ยผมไม่พูดเนี่ยตอนนี้ผมกำลังเชียร์ทีมชาติไทย และผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดนี้ยังไม่เคยแพ้ใครครับ และผ่านเข้ารอบไปแล้ว และในสายตาของผมเนี่ย ทีมบูล็อกทีมนี้มีกระดูก ดีที่สุด ในย่านอาเซียนชั่วโมงนี้ เหนือกว่าทุกทีมครับที่จะมีสิทธิ์ มีศักดิ์ศรีมากพอที่จะเจอกับออสเตรเลีย ดังนั้นแมตช์ในวันที่27เนี่ยในใจผมเนี่ยเหมือนแมตช์ชิงเลย นะครับ ส่วนจะไปแพ้ สมมติเราแพ้มาเราไปชิงอันดับ3กับ อินโดหรือมาเลเนี่ย ถึงเราจะไปแพ้มาผมก็จะเฉยครับใจผมเนี่ยหนักลงไปลึกๆแล้วนะครับว่าบูล็อกทีมนี้กระดูกแข็งกว่า จะแพ้ก็แพ้ลูกฉาบฉวย นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องให้ความเข้าใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ร่วมกันนะครับผมพูดคลิปนี้ค่อนข้างจะเข้าใจยาก นะครับแต่ที่แน่ๆคือขอส่งกำลังใจให้ U19 บูล็อกทีมนี้ครับ